ครับ ผมเคน ฉัฐเมศร์นะครับ วันนี้มาทำนายดวงกับ The Emperor Tarot นะครับ คลิปที่สองของวันนี้นะจ๊ะ วันนี้เราจะมา <coughs> โอ้โห โอ้โห เราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์กันนะครับ วันนี้ โอ้โห เมื่อกี้สายซิ่งนะฮะ วันนี้ผมจะมาเช็คดวงความสัมพันธ์ภายในปลายปีหรือต้นปีหน้าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ความรักในช่วงนี้ของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาเช็คพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณก่อนนะครับ ใบที่หนึ่ง เช็คพลังงานของคุณก่อนดีกว่าเนาะ พลังงานของคุณนะครับ พลังงานของคุณ พลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไร ใบที่หนึ่งนะครับ คุณเป็นคนมีความยุติธรรมนะครับ เป็นคนเด็ดขาด เป็นคน <coughs> ไม่ชอบอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะครับ เป็นคนมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี ไม่ชอบการดูถูกเหยียบหยาม ไม่ชอบการรังแกผู้ที่ด้อยกว่า ไม่ชอบการถูกกดขี่ข่มเหงนะครับ คุณเป็นคนมีความยุติธรรม ใครก็รังแกคุณไม่ได้ และก็ไม่ชอบเห็นใครถูกรังแกเช่นกันนะครับ อันนี้คือพลังงานของคุณนะใบที่หนึ่งอ่ะ พลังงานของคุณใบที่สอง คุณเป็นคนมีจินตนาการดี เป็นคนน่ารักสดใส เป็นคนมีเสน่ห์นะครับ ทรงเสน่ห์มากๆเลยนะจ๊ะตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่มีความน่าสนใจนะครับ อ่ะ นี่พลังงานของคุณจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือเนาะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะเช็คพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ พลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณ อันนี้ผมก็ไม่ได้ทำความรักมานานแล้วนะ ลองทำดูนะครับ เพราะคิดถึง ฟีลลิ่งนี้มา <coughs> ขอเช็คพลังงานของคนที่อยู่ในใจคุณหน่อยนะครับ พลังงานของคนที่อยู่ในใจคุณตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ โอ้โห นิสัยพอกันเลย จัสติก นะครับ พระเจ้าช่วยกล้วยน้ำว้าทอด <laughs> นะครับ นิสัยเหมือนกันเลย คุณกับเขาเหมือนกันมากนะครับ เหมือนกันจริงๆ อย่างกับคนเดียวกันนะครับ มือผมแม่นไปไหมครับ มันจับโดนไพ่ใบเดียวกันเลยนะครับ แปลว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความคล้ายกันมาก เป็นคนที่คล้ายกัน เป็นคนที่เหมาะสมกันจริงๆนะครับ เป็นคนที่มีความยุติธรรม ไม่ชอบความไม่ถูกต้อง และถ้าเกิดคุณสองคนได้คบกันเนี่ยนะครับ จะเป็นอะไรที่น่าอิจฉามากเลยนะจ๊ะ อ่ะ มาดูต่ออีกใบหนึ่งนะครับ พลังงานของทางฝั่งเขา <coughs> โอ้เขาเป็นคิงเหรียญนะครับ เขาเป็นคนเก่งเรื่องการเงินเป็นคนหาเงินเก่งนะครับ เป็นอาจจะเป็นต่างชาติหรือเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างประเทศก็ได้แต่เป็นผู้ใหญ่นะครับเป็นลักษณะของผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีการงานที่มั่นคงแล้วมียศถาบรรดาศักดิ์นะครับ อืม คุณจะมีความเป็นเด็กที่แบบทรงเสน่ห์ซะเหลือเกินนะครับส่วนเขาจะเป็นคนที่มุ่งมั่นในเรื่องงานเรื่องเงินมากๆ แต่คุณสองคนมีความคล้ายกันคือความยุติธรรมความถูกต้องรักมีความเป็นผู้ใหญ่มีคนเคารพนับถือมากอู้ตื่นเต้นนะฮะ คุณน่ะทรงเสน่ห์มากๆส่วนเขาก็ ทรงอิทธิพล <laughs> ขอใช้คำนี้เลยแล้วกันนะครับทรงอิทธิพลโอเค ไหนขอดูพลังงานเชื่อมหน่อยซิ พลังงานเชื่อมว่า <coughs> คุณกับเขาอะครับ รู้สึกอย่างไรเอ้ยพลังงานเชื่อมนี่น่าจะต้องดูสถานการณ์เนาะ สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้ เป็นอย่างไรนะครับ สถานการณ์ของคุณกับเขาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นพลังงานเชื่อมนะครับ ไหนดูซิ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พลังงานของคุณกับเขาเหตุการณ์เหตุการณ์ต้องพูดว่าเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้นะครับ ใบที่หนึ่งเอาใบเดียวพอ โอ้ The Temperance นะครับ คุณสองคนต่างแบบรู้สึกว่า มันมีความไม่มั่นใจบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ คุณก็สงสัยในตัวเขาเขาก็สงสัยในตัวคุณต่างคนต่างสงสัย นะครับต่างคนต่างสงสัยในกันและกันนะครับ มันมีความรู้สึกบางอย่างที่ไม่ค่อยแน่ชัดไม่ค่อยชัดเจน กับ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับขอดูหน่อยว่าและความรู้สึกทางฝั่งคุณที่มีต่อเขาเป็นอย่างไรนะครับ ทางความความรู้สึกทางฝั่งคุณที่มีต่อเขาหนึ่งใบ นะครับคุณก็รู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นโชคชะตาเป็นสิ่งดีๆในชีวิตคุณนะอ่ะขอดูความรู้สึกจากทางฝั่งเขาที่มีต่อคุณนะครับ ความรู้สึกจากทางฝั่งเขาที่มีต่อคุณ หนึ่งใบ <coughs> อู้ สิบถ้วยนะครับ เขาอะรู้สึกว่าคุณเป็นครอบครัวเขาไปแล้วนะครับ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนในครอบครัวเขาไปแล้วแต่ Temperance ขึ้นนะครับ ขอขยาย Temperance หน่อยนะครับ ขยาย Temperance หน่อย อ๋อ มันมีการชั่งใจบางอย่างอยู่ในตอนนี้นะครับ เพื่อที่จะเข้ามามอบความสัมพันธ์ ความชัดเจน หรือความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กัน ตอนนี้มันเหมือน ความสัมพันธ์มันแอบมี ความไม่ชัดเจนบางอย่างเลยทำให้เกิดความไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นนะครับ คุณเป็น justice เขาก็เป็น justice มีความยุติธรรม เชื่อเถอะว่าคนสองคนน่ะ ถ้า ได้รักกันได้คบกันน่ะ จะดีมากๆ ซึ่งคุณอ่าทางฝั่งเนี้ย ทางฝั่งคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนเชื่อในเรื่องโชคชะตา เรื่องโชคลาง หรือเป็นคนมีเส้นลางสังหรณ์แม่นนะครับ ส่วนทางฝั่ง อาจจะเกิดวันที่สิบเดือนสิบ ปีละกาก็ได้นะครับ ทางนี้ก็เกี่ยวข้องกับเลขสิบเหมือนกันนะครับ Ten of Cups โอ้โห คุณสองคนเหมาะสมกันมากเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูอีกนิดนึงนะครับ <coughs> บุญมีแต่กรรมบังหรือเปล่านะครับ มา ดูหน่อยนะครับ ดูหน่อยว่าความรู้สึกของคุณ ที่มีกับเขาในตอนนี้เป็นอย่างไรต่อเป็นอย่างไรอีกนะครับ โอ้ไพ่แรงมากกระเด้งประจำเลย ทางฝั่งคุณอู้ทางฝั่งคุณก็ขึ้น The Temperance คุณก็ไม่ค่อยมั่นใจครับ คุณไม่มั่นใจมากเลยตอนนี้ คุณรู้สึกไม่มั่นใจว่า มันคืออะไร เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณ สถานการณ์บางอย่าง ทางเขาล่ะนะครับ โอ้ยทางเขาส่องคุณหนักนะครับ ส่องหนักมากนะครับ หนักแบบหนักจริงอะไรจริงนะเตงอะไรอย่างนี้เลยนะจ๊ะ เขาส่องคุณหนักมากนะครับ อ่ะ ขอดูอีกใบหนึ่ง ความรู้สึกที่เขามีคุณมีต่อเขาเนี่ยมันมากขนาดไหนนะครับ ห้าถ้วย คุณรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกบางอย่างมันล้มเหลวในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับ คุณรู้สึกว่ามันล้มเหลว มันไม่เป็นไปตามที่คุณคิด มันไม่ มันไม่ มันไม่เกิดความรู้สึกที่ดีกับคุณในตอนนี้นะ อ่ะ ขอดูความรู้สึกที่ฝั่งเขามีต่อคุณ อุ้ย เขามองว่าคุณเป็นเดอะซันนะ เขารู้สึกดีกับคุณมากนะ แต่ มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณน่ะรู้สึกผิดหวังในตัวเขานะครับ แต่คนแต่เขาเนี่ยนะครับ มองคุณดีมาก เพราะว่าเขาไปส่องคุณนะครับ เขาไปส่องคุณแล้วเขาอาจจะไปเห็นอะไรดีๆในตัวคุณนี่แหละนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอดูหน่อยว่า ขอดู The ขยาย The Magician แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะขยายเอ่อ Temperance นะครับ ขอขยาย The Magician หน่อย อุ้ย ขอขยาย The Magician พอเขาส่องคุณแล้วเขารู้สึกยังไงนะครับ เขาส่องคุณแล้วเขารู้สึกยังไงหนึ่งใบ <coughs> สองเหรียญ และ Temperance หนึ่งเหรียญ เอ้ยไม่ใช่เด็กถือเหรียญนะครับ เขารู้สึกว่าพอส่องคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากจะ balance ความรู้สึกบางอย่าง หรือเขาคิดที่จะ เข้ามา balance หรือติดต่อสื่อสาร แต่ทางคุณเนี่ยรู้สึกว่า มัน ยังค่อนยังค่อนข้างที่จะ มันเหมือนยังไงเด็กถือเหรียญยังรอความชัดเจนบางอย่างจากเขาอยู่นะครับ มันมีอะไรบางอย่างที่คุณยังไม่ค่อยเชื่อ ยังไม่ค่อยชัดเจน ยังไม่ค่อยมั่นใจในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับ อ่ะผมขอขยายเหตุการณ์สำคัญหน่อย เหตุการณ์สำคัญระหว่างคุณกับเขาหลังจากนี้จะเป็นยังไง The Sun ขึ้น โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยน้ำว้าทอด นะครับ แปลว่าความสัมพันธ์กำลังจะดีขึ้นนะนะครับ ความสัมพันธ์กำลังจะดีขึ้นนะ แต่มันมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นทำให้ตอนเนี้ย <coughs> มันเกิด ความรู้สึกบางอย่างที่ จำเป็นจะต้องใช้การพูดคุยหรือการสื่อสารนะครับ ขอดูหน่อยว่า ขอเปิดห้าใบเลยนะห้าใบรวด ขอดูหน่อยว่า ภายในต้นปีเนี่ย จะเกิดเหตุการณ์สำคัญอะไรขึ้นนะครับอุ้ยสิบถ้วย สิบถ้วย ไปต่อ Hierophant หกเหรียญ เดี๋ยวผมจะพูดทีละใบนะ หกเหรียญแล้วก็โอ้ย The Magician ขึ้นอีกแล้ว โอ้โห เขาส่องหนักมากนะครับ ระวังเขามาสืบมาส่องคุณนะ ดูท่าทางคนคนนี้จะแบบติดตามคุณหนักนะครับ The Hermit โอ้โห ผมบอกแล้ว ดูหนักส่องหนักหาคำตอบจน จนคุณอาจจะไม่คาดคิดก็ได้อะมาผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับ มันมีความรู้สึกบางอย่างจากทางฝั่งคุณ ว่า มัน มีความล้มเหลวเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจนะครับ ทีเนี้ยทางฝั่งเขาอะส่องคุณหนักมากจริง ๆ มันมีความพยายามควบคุมด้วยนะครับ ควบคุมสถานการณ์ ควบคุมเหตุการณ์จากทางฝั่งคุณนะครับ เพราะมันมีความรู้สึกว่า จะมีการเข้ามา take action พัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นเป็นครอบครัวเดียวกันแต่งงานมีลูกด้วยนะครับ The Hierophant ขึ้น หกเหรียญขึ้น การมอบสถานะที่ชัดเจนในความสัมพันธ์ อ่ะ มา ขอดูทางฝั่งคุณณปัจจุบันนี้นะครับ คุณรู้สึกอย่างไรและเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาณปัจจุบัน อัศวินถือถ้วยหนึ่งใบ คุณก็ยังคงมอบความรักให้กับเขาอยู่นะครับ ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับเขา อยากพบ อยากเจอ อยากให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาและเดินหน้าต่อไปนะครับ แต่คุณรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่คุณต้องหันหลังให้ เพราะว่าคุณรู้สึกถึงความไม่ชัดเจน คุณไม่มีไม่รู้สึกว่าเขาจะมีการ take action อะไรที่มันสำคัญนะครับ ทางเขา ทางเขา The Sun ขึ้นอีกใบอ่ะ เขาเห็นว่าคุณเป็น The Sun นะครับ เขารู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนพลังชีวิต เป็นสิ่งดีๆในชีวิตของเขา เขาต้องการให้คุณอยู่ในชีวิตเขาต่อนะครับ อ่ะขอดูหน่อยว่า อีกใบอีกใบอีกใบหนึ่งโอ้ยสี่ไม้เท้า เนี่ยสิ่งที่เขาปรารถนานะครับ กับคุณ แต่ผมคิดว่าคุณยังไม่น่าจะยังไม่เข้าใจกับเหตุการณ์บางอย่างที่มันเกิดขึ้นมากกว่านะครับ อ่ะ ขอดูพลังงานเชื่อม Queen Coin อีกใบหนึ่ง Queen Coin นะครับ โอ้ย The Hierophant ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ เป็นความสัมพันธ์ที่ตามกันมาจากอดีตชาตินะครับ มา ขอดูข้อความเขาที่อยากจะส่งถึงคุณวันนี้หน่อยนะครับ ข้อความทางเขา ข้อความทางเขาที่เอ้ย ข้อความของคุณที่ฝากถึงเขานะครับ คุณบอกว่าคุณต้องการเวลาครับ คุณต้องการเวลาจากเขาให้มากกว่านี้นะครับ ต้องการเวลาจากเขา เหมือนว่าเขาอาจจะไม่มีเวลาให้กับคุณนะครับ คุณคิดถึงเขานะครับ อ่ะ มา ขอดูหน่อยว่าข้อความจากทางฝั่งเขาถึงคุณ เหมือนว่าคนคนนี้น่าจะห่างไปจากคุณนะ คุณเลยมีความรู้สึกว่าต้องการเวลา ต้องการให้เขา แล้วก็คิดถึงเขามากๆในตอนนี้นะครับ ไหนขอดูข้อความจากทางฝั่งเขาถึงคุณหน่อยสิ เขารู้สึกยังไงกับคุณมั่งนะครับ เขาต้องการอะไรจากคุณนะครับ เขาต้องการเริ่มต้นใหม่ กับคุณนะ ถ้าความสัมพันธ์มีปัญหาในตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าความสัมพันธ์น่าจะมีปัญหานะครับ น่าจะมีการทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกัน เขาอยากเริ่มต้นใหม่มากๆ โอ้โห you are my everything นะ นะครับ คุณเป็นทุกอย่างของเขานะ คนคนนี้รักคุณมากนะครับ แต่คุณอาจจะยังไม่รู้อ่ะ เพราะว่าเขาอาจจะนิ่งนะครับ อุ้ย พลังงานเชื่อม <laughs> เซ็ก ป้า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 เหรอ ไม่ใช่ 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 นะครับ คุณกับเขามีความปรารถนาเรื่องนี้กันมากนะครับ อย่างแรงเลยล่ะนะครับ เขา เออ อาจจะเป็นคุณ คุณมีความหลงใหลในร่างกายเขานะ และเขาล่ะ นะครับ เขาต้องการอะไร โอ้โห เขาหึง เขาหึงคุณนะครับ เขาหึงคุณ มา ข้อความอีกฝั่งละใบ คุณ คุณก็รู้สึกว่าเขาอะ แบบอยู่แน่นหัวใจคุณไปหมดนะครับ ตอนเนี้ย ขอดูของ ของเขาหน่อย อ่ะ เดี๋ยว หนึ่งใบ มา หนึ่งไหม ความปรารถนาแรงกล้า นะครับ เขารักคุณมากนะครับ เขารักคุณจริงๆนะครับ คนคนนี้เขาไม่สามารถ move on จากคุณได้นะครับ คุณก็เหมือนกันนะ คุณก็รักเขานะครับ ผมรู้สึกแบบอยากให้คุณสองคนได้รักกันมากๆนะครับ อ่ะ ไหน ดูข้อความเชื่อมอีกใบหนึ่ง ข้อความเชื่อมอีกหนึ่งใบนะ ว้าย นะครับ ข้อความเชื่อมอีกหนึ่งใบ เดี๋ยว ทำไมไพ่มันสระห่องอย่างนี้ นั่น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  นะครับ ข้อความเชื่อมอีกหนึ่งใบ ต่างคนต่างต้องการเวลา ต่างคนต่างต้องการความรัก นะครับ ความรักเป็นเรื่องที่เข้าใจยากนะครับ แต่ถ้าเข้าใจก็จะง่าย เขากำลังจะมาเชื่อใจนะครับ อีกใบหนึ่ง ขอดูอีกใบหนึ่ง ต่างคนต่างเป็นสิ่งสำคัญของกันและกัน แค่นั้นเองนะครับ มา ดูอีกนิด ขอดูหน่อยว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ เร็วๆนี้อีกสัก ห้าใบนะครับ <coughs> ใบที่หนึ่ง โอ้ยสิบเหรียญ พระเจ้าช่วยกล้วยตากนะครับ คุณก็รักเขาเขาก็รักคุณความปรารถนาแรงกล้าทั้งคู่นั่นแหละนะครับ ความปรารถนาแรงกล้าทั้งคู่นะครับ ต่อไป สองดาบ ต่อไป ตอนนี้มันมีการรอคอยอยู่นะครับ อาจจะรอคอยอะไรบางอย่างกันอยู่ แต่เดี๋ยวคงได้คุยกันนะ อันนี้อะไรอ่ะ The Hanged Man รออย่างทรมานด้วยนะครับ สี่ไม้เท้า โอ้ย มา ความสัมพันธ์มันจะดีได้ก็ต่อเมื่อคนสองคนพร้อมที่จะเปิดใจคุยกัน นั่งคุยตั้งโต๊ะเจรจานะครับ เปิดไพ่นางฟ้าหน่อยครับ ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อจ้าไพ่ ใช่ จริงๆต่างคนต่างพร้อมกันทั้งคู่นั่นแหละนะครับ เขาจะเขาจะกำลังจะ take action แหละครับ แต่รอนิดนึงเนาะ ใช่อีกแล้ว ยืนยันว่าใช่นะครับ ตอนนี้เหมือนผมว่าเขาต้องดูหน่อยไหมว่าเขาติดปัญหาอะไรอยู่นะครับ มาอีกใบหนึ่งไพ่นางฟ้า เนี่ยมันจะมีความสุขอันยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูหน่อยดิว่าเขาติดปัญหาอะไร เอาไพ่ชุดไหนดี อ่ะ นี่ก็ได้ ทำไมตอนนี้สถานการณ์มันถึงนิ่งนะครับ สักห้าใบ สถานการณ์ทำไมถึงนิ่ง เอ้ย Judgment มันกำลังรอคอยที่จะเข้ามานั่นแหละนะ มันมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ การตัดสินใจ Eight of Cups หนึ่งถ้วย ความปรารถนาอย่างแรงกล้านะครับ ความรู้สึกรัก ความคิดถึง ความห่วงใยในความสัมพันธ์ อ่ะ ต่อ สิบไม้เท้า มันจะมีการ take action หนัก หรือว่าเคยมีคน take action หนักอยู่ฝ่ายหนึ่งครับ Strength ความเข้มแข็ง ความอดทน ความอยากควบคุมความสัมพันธ์ด้วยนะ นะครับ เนี่ย Chariot อ่ะดูหน่อยว่าเขารู้ต้องการอะไรจากคุณ คนคนนี้นะครับ หนึ่งใบ แล้วเดี๋ยวปิดคลิปละ Queen of Wands นะครับ Queen of Cup Justice ไปสุดท้าย Eight of Wands ความปรารถนา อ่ะสรุปให้ฟังความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับ มันมีการไม่พูดคุยกัน ความไม่ชัดเจนบางอย่าง ความไม่มั่นใจเกิดขึ้น แต่สุดท้ายแล้วคุณสองคนจะได้รักกันอย่างแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้เหมือน จังหวะเวลาบางอย่างมันเกิดขึ้น มันยังไม่ค่อยชัดเจน ขอดูหน่อยว่า เขามีมือที่สามหรือเปล่า นะครับ The Emperor เขาตอนนี้เขาน่าจะยุ่งอยู่กับเรื่องงานแหละครับ หรือว่าเขาจะโฟกัสเรื่องอื่นมากจนเกินไปจนลืมมอง ตัวคุณนะครับ Six of Wands เนี่ยเขาจะเข้ามาเอาชนะในเรื่องของความสัมพันธ์ โอเค สำหรับวันนี้ใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วย ใครสนใจดูดวงส่วนตัว แอดมาที่ แอท หนึ่งหนึ่งหก แอล แอล ไอ ไอ เอฟ แอท หนึ่งหนึ่งหก แอล แอล ไอ ไอ เอฟ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงความการงานรุ่งเรือง ความรักสุขสมหวังตลอดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ